วันนี้เราก็มาเที่ยวสามน้ำตกนะครับ ที่แรกเราก็มาเที่ยวน้ำตกแม่ปานนะครับ อยู่ที่อำเภอแม่แจ่มนะครับ และที่ต่อมานะครับ เราก็มาแวะที่น้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ กับน้ำตกสวยๆครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่ระหว่างริมทางนะครับ และที่ต่อมาเราก็มาแวะที่น้ำตกวชิรธารนะครับ อยู่ที่อำเภอจอมทองนะครับ ออกเดินทางไปด้วยกันครับกับชีวิตติดเที่ยว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะไปเที่ยวน้ำตกแม่ปานกันนะครับอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มนะครับระยะทางเดินไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับเส้นทางก็จะเป็นทางป่าแบบนี้ครับไปเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางไปด้วยกันเลยครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินไปกันครับทุกคนเส้นทางก็จะเป็นแบบนี้ครับทางเดินป่าครับ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับไป เราก็มาคนเดียวซะด้วยเนาะตอนนี้ ก็เดินลัดเลาะไปนะครับ ทางก็จะเดินไปตามแบบนี้นะครับรอบไปก็มีต้นไม้โขดหินนะครับเส้นทางนี้เห็นชัดอยู่นะครับไป นี่นะครับไปมันก็จะเป็นก้อนหิน เดินไปตาม ลายทางแบบนี้นะครับเป็นก้อนหิน นี่ไปตรงนู้นเลยครับไปไปกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วเนาะ ได้ยินเสียงน้ำนะครับนี่ น้ำตกแม่ปาน นี่ครับทุกคน นี่ครับเส้นทางที่เราไปกัน ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกชั้นแรกๆนะครับตรงนี้นะ น้ำตกชั้นแรกๆนะครับ ไปนี่ครับเส้นทางที่เราไป ก็จะไปมานี้ครับ โอ้ยเดินขึ้นไป <laughs> นี่เลย จ้ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งชั้นนะทุกคน ตรงนี้เนาะ นั่นก็น่าจะเป็นชั้นที่สองครับทุกคน นี่ ก็เดินขึ้นไปต่อครับ ไฮไลท์สำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับทุกคน นี่นะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ น้ำตกแม่ปาน นี่นะครับทุกคนน้ำตกแม่ปาน
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับน้ำตกแม่ปานครับเป็นน้ำตกค่อนข้างสูงครับเป็นน้ำตกสองชั้นครับเราก็จะเห็นน้ำตกเป็นเส้นๆลงมานะครับค่อนข้างสวยนะครับบวกกับทิวทัศน์รอบๆนะครับคือแบบดีมากครับทุกคนใครที่ชอบสายเที่ยวน้ำตกนะครับแนะนำมาได้นะครับที่นี่นะครับน้ำตกแม่ปานครับอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มนะครับ และที่ต่อมานะครับเราก็มาแวะที่น้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกแม่ปานนะครับแต่นี่เดินเข้ามาไม่ไกลนะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับเป็นน้ำตกที่อยู่ระหว่างทางและริมทางนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับกับความงดงามของน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ เรามาแม่แจ่มทีไรนะครับเราก็จะมาแวะที่นี่ตลอดนะครับน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับมันก็อยู่เส้นทางไปทางบ้านป่าวงเปียงนะครับนะครับความงดงามของน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับในช่วงฤดูร้อนนี้น้ำก็ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปเที่ยวข้างล่างครับใกล้ๆชิดน้ำตกกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับความงดงามแบบน้ำตกแบบใกล้ชิดกันนะครับ และที่ต่อมานะครับเราก็มาแวะที่น้ำตกวชิรธารนะครับ อยู่ที่อำเภอจอมทองนะครับ เป็นระหว่างทางนะครับขากลับเนาะเป็นอีกหนึ่งน้ำตกนะครับที่สวยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาเที่ยวน้ำตกนะครับ น้ำตกวชิรธารนะครับ ทุกคน ไปอีกนะครับ ฝรั่งนี่มาเที่ยวเยอะมากครับทุกคน เนาะ
น้ำตกวชิรธารนะครับ วันนี้คือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากครับ ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติเนาะเขามาเที่ยวเนาะเขามากับทัวร์ท่องเที่ยวเนาะเยอะมากครับวันนี้เนาะรับชมความงดงามของน้ำตกวชิรธารกันเลยครับ เห็นสาวชาวต่างชาติคนนี้คือแบบน่ารักมากนะครับ เราก็เลยขอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ คือแบบ happy มากครับกับการเดินทางของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ขอตัวลาทุกคนไว้เท่านี้นะครับ กับน้ำตกวชิรธารนะครับตรงนี้นะครับ อี พี หน้านะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ รอติดตามรับชมได้นะครับ กับชีวิตติดเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ